สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ อังกฤษกับ เยอรมันเนาะ อังกฤษตัวเด่นก็คือ9ตัวรองก็คือ3เราให้ตัวเด่น9กับ3นะคะ ตัวรองก็คือ0กับ1เนาะ9ก็คือรูด9 3ก็รูด3เนาะ0ก็มี0 0 0 1 0 2 0 3อย่าลืมเด้อ30 03เหมือนเราซื้อหวยรัฐบาลเมื่อวานนี้ ซื้อ30ไม่กลับ03ออกเฉยเลย04 06 07 09 10 11 14 15 16 18 19 13 3ตัวก็139 130 392 934 413 491 698เมื่อคืนหุ้นของเราหลุดนะอังกฤษเนี่ยแต่เยอรมันเราฟุก เข้าบนเข้าล่างเข้าโต๊ดเลยนะ ตัวเด่นก็คือ0กับ8นะคะ0 0 0 2 0 3 0 4 0 7 0 8 80 82 84 86 87 30 31 32 33 34 35 37 7นี้เราให้รูดเอานะเราเน้น3กับ7นะคะ เมื่อคืนนี้ของเรารู้สึกว่าจะเข้าบนเข้าล่างเข้าโต๊ดนะคะ วันนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆเนอะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ จะได้โชคดีทุกวันนะคะเราใช้สูตรคำนวณเนอะไม่ใช่นั่งเทียนเขียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ